ตอนทำมาช่วงแรกๆชิดสวยแต่พอผ่านไปสองปีทำไมถึงห่างแล้วอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเรามีภาวะอื่นๆหรือเปล่านะครับเช่นมีลูกหรือเปล่าทำให้มันมีความหย่อนคล้อยหรือว่าลดน้ำหนักนะครับทำให้เนื้อเต้านมมันลดลงนะแล้วก็เกิดความหย่อนคล้อยเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดนะครับของการที่อยู่ดีๆเต้านมห่างออกทั้งๆที่เดิมชิดสวยดีนะครับส่วนใหญ่จะเกิดจากความหย่อนคล้อยของตัวเต้านมนะครับอาจจะต้องมายกกระชับ เพื่อให้มันกระชับมากขึ้นแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นไม่ไหลออกห่างนะครับกับอีกอันนึงที่ผมบอกถ้าเรานวดนะครับการนวดหน้าอกจะทำให้โพรงมันใหญ่ขึ้นและการที่โพรงใหญ่ขึ้นก็จะทำให้ซิลิโคนไหลได้เวลาเรานอนนอนหงายปุ๊บซิลิโคนจะไหลออกข้างอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เลยถ้าเรานวดดังนั้นเทคนิคใหม่เราจึงไม่แนะนำให้นวดหน้าอกนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้โพรงมันใหญ่ขึ้นและป้องกันไม่ให้ซิลิโคนไหลไปในที่ที่เราไม่อยากให้มันไปนะมันจะไม่สวยนะครับ